ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆคะในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ สามสิบเจ็ด นะคะ สาระการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กในหน่วยการเรียนรู้นี้ ก็จะเป็นเรื่องของเรารักประเทศไทยนะคะ เรารักประเทศไทยนะคะ เด็กๆรู้จักธงชาติไทยไหมคะ ประเทศไทยนะคะก็มีสัญลักษณ์ก็คือธงชาติไทยนะคะ ซึ่งจะมีสามสีด้วยกันนะคะ นี่นะคะธงชาติไทยของเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกๆโรงเรียนทุกๆสถานที่ที่เป็นหน่วยราชการนะคะ ก็จะมีการเคารพธงชาติในตอนเช้านะคะ ก็จะเชิญธงขึ้นสู่เสาธงนะคะ สังเกตไหมคะว่าจะมีทั้งหมดสามสี สีแดง สีขาว สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งในสามสีนี้นะคะ ก็จะมีความหมายในสีนั้นๆนะคะ สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ สีขาวนะคะ คือศาสนาประจำชาติไทย คือศาสนาพุทธนะคะ ส่วนสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นะคะ ประมุขของประเทศชาติเรานะคะ ประเทศชาติไทยนะคะ สีแดงชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินพระมหากษัตริย์นะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้ยินเสียงเพลงชาติไทย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆคงรู้จักเพลงชาตินะคะ เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเพลงเคารพธงชาติที่ไหน ให้เด็กๆยืนตรงเคารพธงชาตินะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดประจำชาติไทยนะคะ ชุดประจำชาติไทย ทุกๆประเทศก็จะมีธงชาติ เพลงประจำชาติ และชุดประจำชาติประจำชาตินะคะ ส่วนประเทศไทยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ชุดประจำชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่ถ้านิยมจริงๆนะคะ ปัจจุบันที่นิยมจริงๆก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ ชุดประจำชาติ อันนี้ของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง อันนี้ของผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็จะเปลี่ยนบ่อยหน่อย แต่ถ้าผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะคำทักทายนะคะ คำทักทายของประเทศเรานะคะ ประเทศไทยก็จะเป็นสวัสดีพร้อมกับมีท่าทางด้วยนะคะ เด็กๆพนมมือขึ้นสิคะนะคะ พนมมือไว้อย่างนี้นะคะ นิ้วต้องเรียงชิดติดกันแบบนี้นะคะ ไม่ห่างแบบนี้นะคะ พนมมือขึ้นและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆผู้ชายก็สวัสดีครับ เด็กๆผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำทักทายนะคะ ที่นิยมและเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเรานะคะ ส่วนต่อไปก็เป็นเรื่องของอาหารนะคะ อาหารประจำชาติไทยเรามีหลายอย่าง แต่ที่เป็นสัญลักษณ์และเป็นเอกลักษณ์ก็คือต้มยำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง ต้มยำไก่ ต้มยำหมู ต้มยำปลาสารพัดก็คือต้มยำนะคะ เนื่องจากประเทศไทยเรานะคะ มีสมุนไพรนะคะ พืชผักที่เป็นสมุนไพรหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยยึดเอา ต้มยำนะคะ เป็นอาหารประจำชาติไทยนะคะ เด็กๆนะคะ อาหารประจำชาติไทยนะคะ ก็จะมี ต้มยำนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ไข่เจียวก็เป็น อาหารที่ คนไทยส่วนใหญ่รับประทานนะคะ ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ของเรารักประเทศไทยนะคะ ครูดาก็จะขอเน้น ให้เด็กๆนะคะ ได้ระลึกนึกถึง ประเทศนะคะ และเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทยขึ้นนะคะ ให้เด็กๆทุกคนยืนตรงแขนแนบชิดติดลำตัวเคารพธงชาตินะคะ เราต้องเคารพธงชาตินะคะ ถ้าไม่มีประเทศเราจะไปอยู่ที่ไหนคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักประเทศไทยของเรานะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ